สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
20 ปีแล้วครับเป็นไงฮะการเดินทาง
พูดถึงการ ทำไมถึงกลับมา
เพื่อถึงกลับมา
ทำไมถึงกลับมาพี่เดียว
เหมือนเขาถามว่ากลับมาทำไม
ใช่แบบว่า
ก็มัน
โปรเจกต์นี้มันเริ่มมาได้ยังไงพี่20 ปี
คือจริงๆอ่ะแฟนฉันอ่ะเป็นหนังที่ทุกปีที่มีการครบรอบ ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยครับพวกเราผู้กำกับนักแสดงอ่ะปกติจะนัดเจอกันอยู่แล้ว เจอกันทุกปีทุกปีมาตลอดแต่ว่าพอมันนับเลขมาได้ถึงปีที่20อ่ะก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้มันพิเศษนิดนึง แล้วก็ประกอบกับทาง GDH เองอ่ะก็เห็นความสำคัญของหนังเรื่องนี้ว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งบริษัท GTH เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำให้มันเป็นวาระขึ้นมานิดนึงครับก็เลยเกิดความคิดที่จะ remaster ตัวหนังเอากลับมาฉายที่โรงใหม่เพราะว่าเราไปค้นพบว่าไอ้ตัวฟิล์มที่เก็บไว้อะ ยุคนี้พอมันเป็นดิจิตอลหมดแล้วเนาะมันเอาฟิล์มกลับมาฉายก็ไม่ได้ ส่วนไอ้ master ที่เคยอยู่ใน DVD หรืออยู่ใน streaming platform อ่ะเราไปค้นพบว่ามันก็ไม่ชัดพอที่จะเอามาขึ้นฉายในโรงภาพยนตร์บนจอใหญ่ก็เลยต้องเกิดการ remaster สแกนฟิล์มทำ process post ต่างๆนานาเพื่อให้มันกลับมาสวยงามอีกครั้งครับ
กระบวนการการ ยากไหม
ยากนะฮะหมายถึงว่าแล้วใช้สตางค์พอสมควรเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเข้าใจว่ามันไม่ใช่ว่าหนังทุกเรื่องจะเอามา remaster ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีต้นทุนมีกระบวนการที่ซับซ้อนเหมือนกันนะฮะคือทั้งสแกนฟิล์มมานั่งลบฝุ่นมานั่งแก้สีมานั่ง balance เสียงใหม่อะไรเงี้ยครับก็ใช้เวลาพอสมควรครับ
นี่มันเป็นระบบ 4K
4K เป็นเขาเรียกอะไรเป็น maximum quality ซึ่งได้กับโรงที่ ฉาย 4K ฉาย 4K นะไม่ใช่ทุกโรงต้องบอกก่อนว่าโรงไหนที่ดูเป็น 4K ได้ก็จะเห็น quality 4K แต่โรงไหนที่เป็น 2K ปกติก็จะเป็น 2K
คุณภาพมันจะได้ออกมาประมาณ 4K เลยเหรอครับจากก่อนหน้าที่
คนสี่
ต้นฉบับมันอาจจะไม่ใช่ 4K แต่พอเราต้องมาทำเป็น 4K มันจะต้อง
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะ quality ของฟิล์มอ่ะมันมากกว่า 4K นะความละเอียดของฟิล์มอ่ะมันสูงกว่า 4K อีกไอ้ดิจิตอลเนี่ยมันไล่ตามความชัดของฟิล์มไปเรื่อยๆแต่ว่าไอ้ฟิล์มต้นฉบับอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะมันเก็บไว้เป็น master ที่เอามาฉายไม่ได้ละแต่ถามว่า quality สูงสุดอ่ะ ผมว่าเบอร์ฟิล์มอ่ะทำให้ชัดจริงๆอ่ะไปถึง 8K ก็อาจจะยังได้เลย แต่ว่าณตอนนี้โรงหนัง quality มัน maximum ที่ 4K ครับ
และในส่วนเนื้อหาล่ะครับมันจะมีเพิ่มเติมหรือว่ามันจะคงเป็น อันเดิมเลยหรือว่ายังไง
พี่บอลเสริมบ้างเนื้อหา
มีซีนที่แบบไม่เคยได้เห็นไงฮะ
จริงๆเรารู้สึกว่าอยากให้คนดูได้รู้สึกย้อนไปเหมือน เมื่อ 20 ปีที่แล้วเคยดูกับใครเคยทำอะไรยังไงเนี่ยได้มีความรู้สึกนั้นเราเลยพยายามไม่เปลี่ยนอะไรเลย ในเชิงเนื้อหาให้มันเป็นเหมือนได้ย้อนเวลาไป 20 ปีครั้งที่ได้ดูแฟนฉันครั้งแรก
แล้วว่าตอนได้ดูจริงๆกับ original กับที่แบบทำใหม่มันความรู้สึกมัน
แตกต่างพอเราได้ดูแล้วพอมันได้ขึ้นจอใหญ่ในระบบ
โอ้ คือต้อง เรียนตามตรงว่าไม่ได้ดูในจอใหญ่มานานมากแล้วนะครับดูใน สตรีมมิ่งแล้วผมก็เชื่อว่าเด็กๆบางคนก็คูณ 1.5 คูณ 2 ด้วย เพราะว่าหนังมันช้า
หมายถึงรูดดูอย่างนี้
รูดดู 1. ไม่ใช่ 1.5 1.52 คือเดี๋ยวนี้ชอบดูเร็วๆใช่ไหมฮะ
speed
มันก็ไม่ได้ feel เหมือนเนี่ยผมได้กลับไปดู ตอนที่เรา remaster ในโรงหนังนะครับ รู้สึกว่าแบบ พอเสียงมันเต็มๆพอภาพมันชัดแล้วมันก็ ทำให้เราย้อนกลับไปได้จริง ๆ นะฮะสำหรับคนที่เคยดูแล้วว่าผมรู้สึกว่า ถ้าไม่ดูมานานเนี่ยมันจะย้อนกลับไปได้เพราะว่ามันไม่มีความรู้สึกอะไรมันทดแทนการดูในโรงได้อะ ระบบเสียงระบบภาพต่างๆ บรรยากาศอย่างเงี้ยฮะป๊อปคอร์นอะไรเงี้ยคือมันไม่เหมือนดูอยู่บ้านนะครับ
แล้วก็ผมเสริมนิดนึงครับมันมีการซ่อมแซมในเชิงเทคนิคบางส่วน เช่นสีของภาพ บางภาพ การลบเงา reflect ในกระจกต่างๆ ที่พศนั้นเมื่อ 20 ปีที่แล้วอ่ะเราไม่สามารถมีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่จะลบพวก reflect ต่างๆ ได้ ก็มีการจัดการเรื่องภาพ บางส่วน ส่วนเรื่องเสียงอ่ะก็มีการ balance เสียง mix เสียงใหม่ ทำให้เขาเรียกอะไรเสียง dialogue บางช่วงชัดขึ้น เสียงเพลงมันอิ่มขึ้นชัดขึ้นอะไรเงี้ย เพราะงั้นในแง่ของอรรถรสอ่ะผมเชื่อว่า น่าจะดีขึ้น บวกกับตอนท้ายเรามีทำเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ เป็นแบบความรู้สึกดีตอนท้าย แต่นี้ขอยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอก
อาจจะมีเพิ่มเติมมา
ต้องรอดูต้องรอดูต้องเข้าไป
ต้องรอดู
คือเปลี่ยนตอนจบเปลี่ยนตอนจบ
ในโรง ต้องรอดูรอดู
มันเหมือนกับว่าที่เขาบอกว่า
รอดู
อย่าเพิ่งลุกครับ
จากเก้าอี้
เหมือนมาเวล
เอ็นเครดิต
เวลามาเวลอะไรอย่างเงี้ย
แต่เนื้อหา
อ๋อหนังมาเวล
มันต้องใช้เวลาในโรงนานกว่าเดิมนิดนึงครับ
แต่เนื้อหาคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ไม่
ไม่มี
ไม่ครับ
ประการ
มีของแถมนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ของแถมนิดหน่อย
ไม่อยากพูดแบบพูดถึงนักแสดงแต่ละคนในความทรงจำ เรารู้สึกว่า
เริ่มจาก
ไม่เคยลืม จำไม่เคยลืมในแบบว่าตอนถ่ายทำ
จริงๆผมจำได้ยัน ตัวประกอบเลยอะครับ คือมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็น first cut ของเราอะ มันนึกมันจะแบบอยากจะเดินจำที่คนได้อย่างเงี้ยเวลา เนี่ยอย่างที่กลับมาดู ดูเช็คงานก่อนที่จะออกมา release แล้วก็เฮ้ยเราก็จะเราไม่ได้สนใจเรื่องเอ้ยคนนี้ตอนนี้มันไปไหนแล้วว่าตอนนี้คนนี้มันทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยจำได้หมดเลยแล้วก็ รู้สึกว่ามันเป็นองค์ประกอบที่เรามีความสุขกับมันไม่ได้อยากที่จะต้องแบบว่านึกถึงใครเป็นพิเศษอะไรเงี้ยผ่านไปไม่ได้ทำเป็นที
ชลิน
ก็ เมื่อกี้ อยู่ในห้องครับแล้วก็เห็นนักแสดงทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยบางคนไม่ได้เจอกันตั้งแต่ วัน 20 ปีที่แล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า แม้ภายนอกเขาจะดูเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังเห็น
น้อยหนาคนเดิม
เหมือนไอ้เจี๊ยบในหนังนะครับน้อยหน่าคนเดิมคุณพ่อคุณแม่คนเดิมหรือแม้กระทั่ง เด็ก ตัวประกอบเล็กๆน้อยๆแก๊งเพื่อนแก๊งเพื่อนผู้ชายแก๊งเพื่อนผู้หญิงครับผมมันก็ยังเหมือนเดิมในกาลเวลาและเป็นเช่นนั้นตลอดไป
<laughs> ก็อย่างแจ็คเนี่ยเราเห็นเขามาตลอดเนาะตั้งแต่หนังแฟนฉันนะผมว่าแจ็คไม่เคยหายไปจากวงการเลยเราก็จะไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่อาจจะไม่ได้แปลกใจกับแจ็คเท่าไหร่เพราะเราเห็นความพัฒนาการของเขามาตลอด แต่อย่างเด็กคนอื่นอ่ะผมว่า เราคิดถึงเราอยากเห็นเขาอีกครั้งอย่างแน็กอย่างสำหรับผมอะแน็กอะ คือส่วนตัวพอรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอะจะเข้าใจได้ว่าธรรมชาติเขามีความ artist มีความแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมีบุคลิกที่โดดเด่นของเขาอยู่เราก็รู้สึกว่าดีใจกับการเติบโตของเขาในวันนี้อะไรเงี้ยแล้ววันนี้ต้องยอมรับว่าแน็กเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเอง มีเป็นคนของประชาชน มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยก็ดีใจกับทั้งแน็กแล้วก็โฟกัสนะครับ
ผมว่าภูมิใจในตัวแน็กมากนะ เพราะแน็กเนี่ยเขารักสัตว์มาตั้งแต่เด็กแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะ
ขนาดนี้
เอาตัวเงินตัวทองมาเล่น MV
หรือจะเต็มที่แค่หมาแมว
คือเขาไปไกลมาก คือเหมือนกับว่าเหมือนเขา ไปไกลกว่าสังคมนานมากแล้วอ่ะเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วเขาก็นำสังคมไปไกลมาก จนวันนี้สังคมตามเขาทันแล้ว จนสังคมรู้แล้วว่าเขาเป็นยังไง
ยอมรับกันละ
สังคมยอมรับคือเขามาไกลกว่าคนอื่นอ่ะ พอตามทันปุ๊บเขาก็กลายเป็นคนเท่ทันที อันนี้นะกลายเป็นคนเท่ไปแล้ว
พี่น้องไม่พูดถึงแจ็คเราสนิทเราเป็นคนปลุกปั้นเข้ามา
เป็นคนนำเขาเข้าสู่วงการ
คือแจ็คเนี่ย ตอนเด็กๆอ่ะคิดว่าเลวเล่นๆ
ไม่ใช่การแสดงเหรอ
ไม่ใช่การแสดงคือแบบ ต่อหน้าคนอื่นเดี๋ยวเวลามาพูดมันก็จะเหมือนคนดีถูกป่ะ มันจะเหมือนคนดีมันจะเหมือนแบบโอเคแคร์อะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นพูดหยาบเพื่อให้ทุกคนตลก แต่จริงหยาบจริงเลวจริง
จริงๆแล้ว
แต่ว่าเราไม่เคยเห็นแค่นี้อันนี้ไม่ต้องตัดนะ
ก็คือสารตั้งต้นเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วสารตั้งต้นเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ถ้าสารด้านต้นเป็นอย่างนั้นมาจากพวกเราอะ ตอบไม่ได้งั้นตอบไม่ได้ แต่แจ็คก็ถือว่าเป็นคือเมื่อก่อนอะ แจ็คก็คือเด็กๆใช่ไหมครับเด็กๆเดี๋ยวนี้ผมทำงานกับแจ็คอะดาราที่เป็นพระเอกนางเอกเรียกแจ็คว่าพี่แจ็คหมดแล้วอะ เป็นคนที่อยู่ในวงการมานานแล้วเหมือนกันนะ คือไม่รู้จะไปมันควรจะไปได้แล้วล่ะ
รุ่นใหญ่แล้ว
คุณจะเป็นตำนานได้แล้ว สุดท้ายเราให้ฝากคนที่ยังไม่เคยดูหรือเด็กรุ่นใหม่ที่รู้สึกว่าไม่รู้จักมาจากได้รู้จัก
เดียวละเดียว
เนี่ย
เดี๋ยวขอพูดอะไรหนึ่ง
ได้
คือผมอะ ผมได้ยินคำถามแรกใช่ไหมว่าทำไมถึง เอาแฟนฉันกลับมาฉายใหม่
เอากลับมา
จริงผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอามาฉายใหม่ด้วยเหตุผลอะไรเหมือนกันนะแต่วันนี้มาเนี่ยเห็นกล้องเห็นไมค์เนี่ยผมรู้แล้ว ว่าทำไมเราต้องกลับมาฉายใหม่
ก็แบบ
เพราะว่ามีคนสนใจแบบนี้ไง ก็มีคนอยากดูไง
คำถามแรกมาลง
วงกลมพอดี
พี่เดียว
ผมว่ามัน แฟนฉันมันคือความคิดถึงนะครับ ผมว่าเป็นหนังที่ ต้องเรียกว่าคนเกือบทั้งประเทศรู้จักเนาะแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ได้ดูสิ่งนี้มาหมดแล้ว แต่ผมว่าการเอากลับมาเข้าโรงครั้งเนี้ย มันไม่ใช่การดูเนื้อหาดูคอนเทนต์ว่าหนังมันจะจบยังไง แต่มันคือการรำลึกถึงความรู้สึกดีๆ ที่เราเคยรู้สึกดีกับเรื่องราวที่อยู่ข้างในนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะความทรงจำในวัยเด็กอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ relate กับคนทุกคนเนาะใครๆก็มีความทรงจำที่สวยงามในวัยเด็ก เพราะนั้นก็อยากให้ ทั้งคนที่เคยดูมาก่อน หรือคนที่ไม่เคยดูเนี่ยมาสัมผัสประสบการณ์ความทรงจำดีๆ เหล่านี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
แล้วอย่าลืมติดตามภาพยนตร์เรื่องโฟคิงกันด้วยนะ